สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงจินตนามโนรมภัทรสารค่ะ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูมา สามสิบห้า ปีค่ะ เคยทำงานที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชและโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ ก็ในช่วงตอนท้ายนะคะ ก่อนจะเกษียณเนี่ย มีโอกาสได้ดูแลผู้ป่วยมะเร็งค่ะ และช่วงนี้ของชีวิตเองเป็นช่วงที่ดีที่สุด เพราะว่าได้แรงบันดาลใจมาจากการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง ผู้ป่วยมะเร็งนั้นเป็นผู้ป่วยที่น่าเห็นใจมากที่สุดค่ะ ในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งนั้นอาจจะต้องมีการผ่าตัด อาจจะต้องมีการใช้เคโม อาจจะต้องมีการฉายแสง อาจจะต้องมีการใช้ภูมิต้านทานบำบัดเหล่านี้เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขบวนการรักษายาวนาน ทำให้ผู้ป่วยต้องการกำลังใจมาก และใช้การรักษานานมากจนร่างกายทรุดโทรม และบางรายรู้ช้าก็สู่ภาวะที่ต้อง จากไป อย่างน่าเห็นใจจริงๆค่ะ แรงบันดาลใจของดิฉันส่วนหนึ่ง มาจากภาวะที่เดินไปดูเขาทุกวันตรวจคนไข้ทุกๆวันเพื่อฟื้นฟูสภาพเขาให้กลับมาดีที่สุดดังเดิม หรือดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ค่ะ แต่ในการรักษานั้น บางครั้งแม้ว่าคุณหมอจะมีความตั้งใจดีที่สุดแค่ไหน ผลข้างเคียงจากการรักษาก็มากมายเหลือเกิน จนวันหนึ่งดิฉันได้มาพบกัญชาค่ะ ดิฉันพบว่าประเทศไทยเรามี คุณสมบัติที่ดีที่สุดที่จะเป็นศูนย์การรักษาผู้ป่วยด้วยกัญชาค่ะ เรามีตำรับยาที่กัญชาที่มากที่สุดในโลก คือประมาณ หนึ่งพัน ตำรับ ในโลกนี้มีการใช้กัญชามามากกว่า ห้าพัน ปีนะคะ ในประเทศจีนมีบันทึกไว้ค่ะ ตั้งแต่ประมาณ ห้าพัน ปีก่อนว่ารักษาโรคเกาต์ โรครูมาตอยด์ ให้ยากัญชาดมยาก่อนให้ยาสลบก่อนผ่าตัดค่ะ ในอังกฤษนั้นใช้ยา นี้รักษารูมาตอยด์ รักษาแก้คลื่นไส้อาเจียน รักษาปวดข้อต่างๆ รักษาโรคเกาต์ รักษานอนไม่หลับ แม้แต่ ควีนวิกตอเรียก็มีบันทึกว่าพระองค์ท่านใช้รักษาแก้ปวดท้องประจำเดือนค่ะ ในอียิปต์มีบันทึกไว้ว่าแก้ใช้รักษาในราชสำนัก ใช้รักษาโรคกระษัยโรคเส้นทั้งมวล แก้ปวด รูมาตอยด์ รูมาติซึม ในอินเดียมีตำรับยาเข้ากัญชามากเช่นกัน ในโลกนี้มีการใช้กัญชาแพร่หลายมากทั่วพอสมควร ปัจจุบันนี้กัญชาสามารถใช้ถูกกฎหมายทางการแพทย์ สามสิบเจ็ด ประเทศค่ะ สำหรับเอเชียเราเป็นประเทศแรกค่ะ กัญชานั้นมีคุณสมบัติในเชิงเภสัชวิทยาอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกคือกัญชาลดอักเสบดีมาก สอง กัญชาลดไข้ สาม กัญชาแก้ปวด สี่ กัญชาปรับภูมิต้านทานให้ดีขึ้น หรือภูมิต้านทานที่มากไปให้ลดลงเข้าสู่ปกติ สี่ กัญชาช่วยปกป้องระบบประสาทและสมองเราดีมากนะคะ กัญชาทำให้กินข้าวอร่อย กัญชาทำให้หลับสบาย กัญชาแก้คลื่นไส้อาเจียน และกัญชาคลายเส้นตึงเส้นแข็ง คลายการกระตุกตะคริวหรือชักค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายสถานมากมายในหลายๆโรคค่ะ ถ้าในเชิงของการวิจัย ในโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การวิจัยเรื่องเซลล์มะเร็ง กัญชามีประโยชน์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง หยุดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง สอง หยุดการแพร่ของเซลล์มะเร็ง สาม ทำให้เซลล์มะเร็งฝ่อตัวสลายตัวยุบลง สี่ หยุดการสร้างเส้นเลือดใหม่ไปเลี้ยงก้อนมะเร็ง เพราะฉะนั้นเมื่อก้อนมะเร็งขาดเส้นเลือดซึ่งส่งอาหารมาเลี้ยงก็จะค่อยๆฝ่อลง อันนี้พบในหลอดทดลองในห้องวิจัยและในสัตว์ทดลองค่ะ เพราะฉะนั้นน่าทำการวิจัยต่อว่าแล้วผล ในคนล่ะจะทำให้เกิดดังนั้นได้หรือไม่